Hello what's your name? name what grade are you in? I am in am grade five. Okay let's start Unit t o แล้วเด้อแล้วด้อดังกว่านี้วัดอะไร ุปัจักเนื้อชูชันอานมีดนิดเนือมีดคบมีดครบจบจบวินิจตันมส้ประกอบด้วยสีตื้ตีหนูบอดี้ไม่มีใครใหม่ฟิวเล็ก <till> น้อยบ่อยๆออฟเฟนการ์เด้นสวนสวนพาร์ทพาร์ทแข็กเจเอรี่เนื้อสกปรก ว <What? S 2> อตเบคเบคคอนซิปโนบอดีร <Nobody. S 2> มัมงกี้ล <L ich. S 2> ิชลิชสเปนจาย มีนความหมายเวนเมื่อไหร่ท็อปพูด very good ดีมากคะ่ะ